สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามารับชมวิดีโอนี้นะครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วกับคำถามที่ว่าการมาของ Steamdeck เนี่ยจะมาแทนที่ Nintendo Switch ได้จริงๆหรือเปล่า สาเหตุที่ผมอยากจะทำวิดีโอนี้เนี่ยเพราะว่ามันมีกระแสแรงมากทางฝั่ง Gamer ของอเมริกาและก็ทางยุโรปนะฮะว่าสิ่งนี้เนี่ยSteamdeck เนี่ยคือ Switch Killer คือมาเกิดมาเพื่อฆ่า Nintendo Switch เลยอย่างเงี้ยสำหรับผมนะฮะความเห็นส่วนตัวแล้วผมยังมองว่ามันเกินจริงไปนิดนึงนะฮะผมยังมองว่าSteamdeck เนี่ยยังไม่สามารถมาแทนที่ Nintendo Switch ได้นะฮะ ส่วนเหตุผลว่าทำไมเนี่ยผมมีให้คุณถึง 5 ข้อด้วยกันนะครับ ข้อแรกเนี่ยผมขอพูดถึงเรื่องของราคานะครับ ผมจะขออนุญาตเทียบราคาแค่รุ่น Nintendo Switch OLED นะฮะกับทาง Steamdeck ราคาเริ่มต้นของ Nintendo Switch OLED เนี่ยจะอยู่ที่ 350 เหรียญดอลลาร์สหรัฐ แล้วก็ไปหยุดอยู่ที่ 360 เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ ขึ้นอยู่กับว่ามันมีลาย Limited หรือเปล่านะฮะ ถ้าเป็นลาย Limited เนี่ยก็จะแพงขึ้นอีก 10 เหรียญนะฮะ อย่างเช่นก่อนหน้านี้ออกลาย Splatoon 3 มา ซึ่งมันก็สวยงามจริงๆนะฮะ และราคาแพงขึ้นแค่ 10 เหรียญดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นเอง ในขณะที่ทางSteamdeck เนี่ยราคา เริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ที่ 400 เหรียญนะครับ แล้วก็จะไปหยุดอยู่ที่ 650 เหรียญดอลลาร์สหรัฐ ขึ้นอยู่กับว่าคุณต้องการความจุมากน้อยขนาดไหนนะฮะ ก็ผมก็ยังมองว่าราคาเนี่ยก็ยังแตกต่างกัน แล้วก็ทาง Steamdeck เนี่ยถ้าคุณอยากจะได้รุ่นที่ มีความจุเยอะเนี่ยก็ราคาแพงกว่า Nintendo Switch เนี่ยอยู่ มากพอสมควรเลยนะฮะ ข้อที่2นะครับประสบการณ์การเล่นเกมบนทั้ง 2 เครื่องคอนโซลนะครับ เป็นอย่างที่รู้กันนะครับว่าทาง Nintendo เนี่ยมีเกม First Party ที่ แข็งแรงมากๆนะครับ แล้วก็เกมทุกเกมที่ออกมาเนี่ยสนุกเกือบหมดทุกเกมเลยครับ ถึงแม้มันจะเป็นเกมที่มีรีวิวที่ไม่ดีนะฮะออกมา ผมก็ยังมองว่ามันเป็นเกมที่มีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็สนุกในแบบของมันนะของทาง Nintendo นะครับ ซึ่งเกมเหล่านี้เนี่ยถ้าคุณเป็นคนชอบเล่นเกม Mario Fire Emblem Zelda Xenoblade Pokemon คือเกมเหล่านี้คุณไม่สามารถหาเล่นบนStore ของ Steamdeck ได้อยู่แล้วนะครับ คือผมจะไม่ขอพูดถึงเรื่องการเล่นเกมผ่าน Emulator นะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่จุดประสงค์ของมัน แล้วก็ผมไม่ได้สนับสนุนการเล่นเกมผ่าน Emulator ด้วย ซึ่งถ้าใคร ชื่นชอบการเล่นเกมผ่าน Emulator เนี่ยผมไม่ได้ต่อว่าคุณนะ ผมไม่ได้ไปตัดสินหรือจัดคุณนะครับ คือถ้าคุณมีความสุขที่จะทำนะครับ คุณอยากจะซื้อ Steamdeck มาเพื่อลง Emulator แล้วเล่นเกมอะไรก็ได้บนเครื่องนี้เนี่ย มันเป็นทรัพย์สินของคุณนะครับ คุณทำที่คุณสบายใจนะฮะ คืออันเนี้ยผมไม่ได้ว่ากัน คือมันก็เทาๆนะ ผมจะไม่บอกว่ามันถูกหรือมันผิดละกันอะไรเงี้ย แต่ผมแค่ไม่สนับสนุนนะครับ ส่วนเรื่องของ ประสบการณ์การเล่นเกมที่ผมอยากจะพูดถึงเนี่ยก็คืออย่างเกมอย่างผมอยากจะเล่น Nintendo Switch เนี่ย ผมก็ซื้อแผ่นมาใช่ไหมใส่แผ่นใส่ตลับไปผมก็เล่นได้เลย ถ้าผมอยากจะดาวน์โหลดเกมมา ผมเข้าไป eShop ผมดาวน์โหลดมา ผมก็เล่นได้เลย ซึ่งบางคนก็อ้าวทำไมอ่ะก็ Steam ก็ทำได้เหมือนกันก็ Steam ก็เป็น digital download เหมือนกันก็อยากได้เกมอะไรก็เข้าไปซื้อใน Store แล้วก็ดาวน์โหลดมาแล้วก็เล่นได้เลยเหมือนกันใช่ไหม คือสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ ผมจะบอกว่า มันไม่ใช่ทุกเกมนะครับที่เล่นบน Steam Deck ได้นะณตอนนี้นะ ในอนาคตเนี่ยคือ ไม่แน่ แต่ว่าตอนนี้มันก็ยังมีหลายเกมที่ยังเล่นไม่ได้ คือจริงๆอ่ะมันมีรีวิวเกี่ยวกับ Steam Deck เนี่ยออกมาเยอะแล้ว คือผมก็ไม่อยากจะไปพูดถึงนะ แต่ว่าสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับเดี๋ยวผมจะโชว์คุณนิดนึงแล้วกัน เนี่ยผมจะโชว์ให้คุณเห็นว่า ทางนี้นะครับ ถ้าคุณสังเกตดีๆนะตรงนี้ มันจะมีสัญลักษณ์บอกคุณอยู่ว่า เกมเนี้ยเล่นได้ไหม ถ้ามันบอกว่า verify ถ้า verify เนี่ยแสดงว่าเกมเนี้ย เล่นได้แน่นอน 100% ครับ ไม่มีปัญหาใดๆเลย หรือถ้าจะเป็นเกมอย่างเกมเนี้ย Dead Space 2 เขาจะบอกว่า playable ครับ playable คืออะไร playable คือคุณสามารถเล่นได้ครับ แต่มันจะมีปัญหาบางอย่าง คือไม่อยากจะเรียกปัญหา มันจะมีอุปสรรคบางอย่างขึ้นมาในระหว่างการเล่นละกัน อย่างเช่นอย่าง Dead Space 2 เนี่ย เวลาคุณเข้าไปเล่นเนี่ย ผมจะต้องล็อกอินID ของ EA เข้าไปนะ ซึ่งตัวเกมเนี่ยมันจะไม่มีแป้นคีย์บอร์ดอะไรมาให้ คือผมก็ต้องใช้ตัวฟังก์ชันของ Steam Deck เนี่ยในการเรียกคีย์บอร์ดขึ้นมาแล้วก็นั่งพิมพ์นะครับ หรือบางทีคุณอาจจะต้องไปที่ setting ของเกมแล้วก็ปรับหน้าจอ ให้มันสามารถแบบเหมือนให้หน้าจอมันเต็มจออ่ะมันคือบางเกมอ่ะมันเป็นเกมเก่าเนาะอย่าง Dead Space อ่ะมันจะแบบมันจะมาจอไม่เต็มจอนะครับนะคุณก็ต้องไปปรับแต่งเอานิดหน่อยเลยครับ ซึ่งมันก็จะ มันเขาเลยขึ้นว่าเป็น playable นะคือเล่นได้แหละ แต่ว่ามันจะมี อุปสรรคเข้ามานิดหน่อยอะไรเงี้ย แต่ในขณะที่บางเกมนะครับ มันไม่ใช่บางเกมสิอีกหลายเกมเลยนะฮะ มันจะโชว์ว่า อย่างนี้ครับ มันจะโชว์ว่า unsupported เนี่ยเห็นไหมฮะ คุณเห็นไหม Steam Deck เนี่ยมันไม่ support คือ แต่เขาก็ยังบอกนะเขาบอกว่า Valve เนี่ยกำลังแบบเหมือน working on it อะก็คือยังพยายามจะทำให้มันเล่นได้แหละ คือในอนาคตเนี่ยมันอาจจะเล่นได้แต่ตอนนี้ยังเล่นไม่ได้ครับ ซึ่งมันก็ยังมีอีกหลายเกมเลยที่มันยังเล่นไม่ได้นะ ซึ่ง มันก็ไม่มีคือตัวคนเนี้ย ถ้าคุณจะซื้อมันมาเนี่ย คุณก็ต้องดูก่อนว่า เกมที่คุณอยากจะเล่นเนี่ยมันรองรับหรือเปล่า มันเล่นได้หรือเปล่าหรืออะไรเงี้ย ซึ่งจริง ๆ แล้วอ่ะมันก็ยังมีอีกหลายเกมนะที่เล่นได้เหมือนกันนะครับ มันก็ไม่ใช่ว่าแย่ขนาดนั้นนะ ผมก็แค่พูดให้คุณรู้ไว้ก่อนนะว่าเออเป็นแบบเหมือนเป็น FYI นะครับ for your information ว่า เออเนี่ยบางเกมอ่ะมันยังเล่นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ ในขณะที่ Nintendo เนี่ย แน่นอนมันเล่นได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเขาทำมาให้เล่นนะครับ แล้วก็มันยังมีเรื่องของ ประสบการณ์การเล่นในระหว่างเกมอย่างเช่นเรื่องของ frame rate หรือ การ optimize เครื่องมานะครับ เพราะว่าอย่างเช่น ในเครื่องของ Nintendo Switch เนี่ย ทุกเกมที่เขาทำมานะครับ ทางผู้พัฒนาเกมเขาทำมาเขา optimize มาให้เล่นได้บน Switch เนี่ยลื่นไหลดีอยู่แล้ว คุณไม่ต้องไปกังวลใดคุณ start เกมมาเนี่ยคุณเล่นได้เลยคุณสบายใจ ถ้าเป็นคนที่ไม่ได้แคร์ว่า อาจจะต้อง 60 เฟรมเท่านั้นหรืออะไรเงี้ยหรือว่าความละเอียดจอจะต้องแบบเท่านู้นเท่านี้หรืออะไรเงี้ยแบบ ถ้าคุณเป็นแค่ เกมเมอร์ที่ enjoy การเล่นเกมนะครับNintendo Switch เนี่ยก็คือสามารถตอบคำถามคุณได้แน่นอน คือคุณ enjoy กับมันได้เลยทันที ในขณะที่ Steam Deck เนี่ย ผมว่าคุณอาจจะต้องมีความรู้กับมันนิดนึง อย่างเช่น คุณอาจจะต้องมาปรับแต่ง setting เองให้มันเข้ากับการเล่นเกมของคุณนะครับ เพราะว่าอย่างบางเกมเนี่ยถ้าคุณไปปรับแบบ ปรับสุดหมดเลยอย่างเงี้ยผมยกตัวอย่างอย่างเช่นเกม Red Dead Redemption 2 แล้วกันถ้าคุณปรับสุดเลยเนี่ยอยากจะเล่นแบบโอ้โหเอาแบบ max เลยอย่างเงี้ยคุณอาจจะแบบได้ frame rate ที่ต่ำแล้วก็คุณอาจจะเล่นมันได้แบบไม่นานนะครับแบบแบตมันอาจจะหมดเครื่องมันอาจจะร้อนหรืออะไรเงี้ยนะครับคือคุณอาจจะต้องมาวุ่นวายเรื่องตรงนี้ด้วยนะครับอาจจะต้อง keep in mind เรื่องตรงนี้ว่าเอ้ย มันไม่ใช่ทุกเกมนะที่ run smooth บนเครื่อง Steamdeck อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ข้อที่ 3 ก็คือ Battery Life ครับ อย่างที่ผมอธิบายไปเมื่อสักครู่นะครับ ถ้าคุณอยากจะเล่นเกมที่มีคุณภาพกราฟิกสูงๆ บนเครื่อง Steam Deck เนี่ย และคุณปรับทุกอย่างสุดหมดเลยอ่ะ คุณอาจจะไม่ได้รับประสบการณ์การเล่นเกมที่ยาวนานครบ 2 ชั่วโมงอย่างที่เขาโฆษณาไว้นะครับ เกมบางเกมอย่างเช่น God of War Spider-Man หรือว่า Red Dead Redemption 2 เนี่ย คุณอาจจะเล่นมันได้แค่ 1 ชั่วโมงหรือ 1 ชั่วโมงครึ่งแบตก็จะหมดแล้วนะครับ ในขณะที่ทางตัว Nintendo Switch เองเนี่ย ทางผู้พัฒนาเนี่ย เขา optimize ทุกอย่างมาให้มัน run smooth บนเครื่อง Switch อยู่แล้วนะครับ ถึงแม้มันจะเป็นเกมที่มีคุณภาพกราฟิกสูงอย่างเช่น Xenoblade 3 หรือว่า Zelda นะครับ มันก็ยังการันตีว่าคุณสามารถเล่นมันได้จนถึงแบบ3 ชั่วโมงนะครับ ซึ่งมันก็ยาวนานกว่าเครื่องSteam Deck แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ข้อที่ 4 ครับก็คือการพกพานะครับ อย่างที่เห็นนะครับไซส์เครื่องแตกต่างกันชัดเจนนะครับเครื่อง Nintendo Switch เล็กกว่าเยอะนะครับ ในมุมมองผมมันเล็กกว่าพอสมควรเลยนะ ถ้าเทียบกับ Steam Deck เนี่ย ซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะชอบเล่นเกมแบบ handheld แต่แบบเล่นอยู่ที่บ้าน อันนั้นนะเราก็ไม่ว่าอะไรนะ แต่ว่าบางคนเนี่ยซื้อมาเพราะว่าผมชอบเดินทางไปไหนมาไหนเนาะคือคุณชอบที่จะเดินทางไปคุณมีธุระที่ต้องไปทำงานต่างจังหวัดบ้างนู่นนี่นั่น หรือว่าคุณไม่สามารถแบบอยู่บ้านได้ตลอดเวลาเลยแล้วคุณยังอยากจะแบบ enjoy กับการเล่นเกมอะไรเงี้ยนะครับ คุณก็สามารถพกพามันไปได้ใช่ครับทั้งสองเครื่องเนี่ยสามารถพกพาไปได้อยู่แล้วครับ คุณยังไงยังไงคุณก็จะเอามันใส่เคสใส่กล่องให้มันเรียบร้อยอยู่แล้วนะครับ เพื่อป้องกันการกระแทกหรือการเสียหายอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่า ถ้าพูดในมุมมองว่าเรื่องของขนาดแล้วมันพกพาง่ายกว่ามันแบบเทอะทะหรืออะไรเงี้ย ยังไงตัว Nintendo Switch เนี่ยก็ยังดูไซส์กระทัดรัดกว่าตัวทาง Steam Deck อยู่แล้วนะที่มันแบบ จริงๆผมว่ามันใหญ่เทอะทะไปนะในมุมมองผมนะ มันค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะฮะ ข้อที่ 5 นะครับก็คือเรื่องของประกันหลังการขายนะครับ คือทางตัว Nintendo เนี่ยNintendo Switch เนี่ยก็น่าจะมี ตัวแทนนำจำหน่ายเป็นเรื่องเป็นราวในประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเขาก็น่าเวลาคุณซื้อเครื่องเนี่ยก็น่าจะมาพร้อมกับประกันอยู่แล้วอาจจะ 1 ปีหรืออะไรก็แล้วแต่อันนี้ทางนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าที่ไทยมีpolicy ยังไงบ้างนะครับ แต่ว่าเชื่อว่ายังไงก็คงจะมีตัวแทนจำหน่ายเป็นเรื่องเป็นราวเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีประกันหลังการขายแน่นอน ถ้าคุณมีปัญหาอะไรกับเครื่องเนี่ย คุณก็อาจจะส่งเคลมได้ส่งซ่อมได้อะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ตัวทางของ Steam Deck เนี่ยยังไม่มีศูนย์ไทยแน่นอนครับและเขายังไม่ได้ทำการตลาดที่ประเทศไทยด้วยนะครับ ซึ่งเครื่องที่ไทยนะตอนนี้ที่คุณหาซื้อได้ก็น่าจะเป็นเครื่องหิ้ว 100% อยู่แล้วนะครับ การประกันหลังการขายเนี่ยมันก็อาจจะ ไม่ดีเท่าของทาง Nintendo นะครับอาจจะยุ่งยากนิดหน่อยนะครับถ้าผมอย่างผมเนี่ยผมอยู่อเมริกาใช่ไหมถ้ามันมีอะไรเกิดขึ้นกับเครื่องผมก็แค่ส่งมันกลับไปที่วาวนะครับแล้วก็ทางวาวก็จะเช็คว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ให้ list รายการมาโอเคตัวไหนต้องซ่อมตัวไหนเสียนะครับก็จะมีตัวราคาบอกชัดเจนว่าอะไรแต่ไออะไรแต่ละตัวเนี่ยชิ้นส่วนแต่ละชิ้นเนี่ย มีมูลค่าเท่าไหร่นะครับออกมาชัดเจนอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นทางที่ประเทศไทยเนี่ยคุณอาจจะต้องไปหาร้านซ่อมหรืออะไรเงี้ยต่างหากซึ่งคุณก็ไม่รู้ว่าจะได้ การซ่อมที่ดีหรือว่าได้วัสดุที่ อะไหล่ที่มันมีคุณภาพมาทดแทนหรือเปล่าในของที่สูญเสียไปนะครับและเครื่องมันก็ไม่ใช่ราคาถูกๆด้วยนะฮะการที่ไม่มีประกันเนี่ยมันก็ทำให้ ความรู้สึกที่แบบความมั่นใจในการซื้อในการใช้สอย มันน้อยลงแล้วกัน ผม ก็5ข้อนี้ทั้งหมดอ่ะมันก็คือเป็น5ข้อที่ผมรู้สึกว่าทำไมมันถึงยังมา แทนที่ Nintendo Switch ไม่ได้ฮะจริงๆมันมีมากกว่านี้นะมันมีสิ่งที่ผมอยากจะพูดมากกว่านี้แต่ว่าผมไม่อยากจะให้คลิปวิดีโอเนี้ยมันยาวไปมากหรืออะไรเงี้ยนะครับมันจะน่าเบื่อนะครับผมก็เลยยกมาแค่5ข้อ ถ้ามัน ขาดตกบกพร่องอะไรไปหรือมันไม่ดีหรืออะไรเงี้ยคุณสามารถคอมเมนต์ถามไว้ได้นะครับหรือว่าคอมเมนต์บอกไว้ได้ชอบไม่ชอบยังไงถ้าคุณไม่ชอบคุณจะกด dislike ไปเลยก็ได้อะไรเงี้ยผมไม่ได้ว่าอะไรผมเปิดรับทุกความคิดเห็นนะ ส่วนถ้าใครรู้สึกว่าชอบแล้วอยากจะให้มีวิดีโอต่อไปอีกแล้วคุณอยากจะให้พูดถึง เนี่ยถ้าสมมติถ้าคุณอยากจะให้ผมป้ายยาว่าทำไมถึงต้องซื้อSteam Deck เนี่ยผมสนใจยังเลยช่วยป้ายยาผมทีผมอยากซื้อแต่ผมยังหาเหตุผลไม่ได้เนี่ย ผมสามารถทำอีกคลิปวิดีโอหนึ่งได้ต่างหากเลยนะครับเพราะว่า จริงๆแล้วอ่ะถึงผมจะบอกว่ามันมาทดแทน Nintendo Switch ได้แต่ผมต้องยอมรับเลยว่า Steam Deck เนี่ยเป็น PC Handheld ที่ยอดเยี่ยมจริงๆผมชอบมันมากเลยตั้งแต่ผมลองใช้มันมาเนี่ยผมรู้สึกว่าผมได้รับประสบการณ์การเล่นเกมที่ยอดเยี่ยมจริงๆถึงแม้มันจะยังมีปัญหาอยู่ก็ตามนะครับแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันเป็น product ที่ทาง Valve เนี่ยใส่ใจมากเป็นพิเศษแล้วก็ไม่น่าจะเหมือนกับ product ก่อนหน้านี้ที่ทาง Valve ทำออกมาแล้วรู้สึกว่าไม่ปังก็เททิ้งเลยนะฮะแต่ว่าตัวนี้ผมเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยค่อนข้างจะสดใส เผลอๆปลายปีหน้าเราอาจจะได้เห็นรุ่นที่มันอัปเกรดขึ้นมาก็ได้นะครับอันนี้ผมคาดเดาส่วนตัวนะครับถ้าใครอยากจะดูเป็นคลิปวิดีโอต่างหากให้ผมป้ายยาเนี่ย บอกได้เลยนะครับในคอมเมนต์ถ้ามันมีคอมเมนต์เยอะว่าอยากจะดูนะเดี๋ยวผมจะทำมาให้ต่างหากส่วนถ้าใครชอบไม่ชอบไงก็เหมือนเดิมครับก็ ตำหนิติเตียนอะไรผมได้นะครับแล้วก็ชอบก็กดไลค์ไม่ชอบก็กด dislike ไปนะครับยังไงทั้งหมดคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีสรุปทั้งหมดเท่านี้นะครับยังไงก็ไว้เจอกันในวิดีโอหน้าถ้าผมมีอะไรอยากจะมาแชร์อยากจะมาโชว์นะครับเดี๋ยวผมจะทำวิดีโอมาเรื่อยๆนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมทุกท่านนะครับขอบคุณจริงๆขอบคุณมากครับ